ส่งนะงตัวจนที่ซวเล่นสัวตัวนะตอนอจเป้กูอยนนอชายนะนอชายตาจเป้กูอยอตะการไปอวดไปขากอดวนะนอชับเลยนะจีสาว่าจีนอจีเตี้ยเลยใช่จีสามนอเลยมองี่บ่งตาเรกมองนเตีเยอันนีอันนี้เลยอันนี้อ้เอือ้อนเ้อ

ตะก,กี้นอนในตู้กกรถทรตา้าเนี่ยมาเป็นนอดใช่ดิ

นอไปกขาติไไาดไตยุตนยด,นด,ดิอ่ขนกามสไดะกาสยค่ะรับเนาะรับเนาะ cái lăng lên chứ lạ Một tờ lưu chỉ nhỏ lên nhỉ ạ

Còn chị, chị đó, chị có chị ra thì phô to thì còn nhỏ nhỏ liền ư Hãy subscribe cho kênh những โอเป้โหตัวเลี้ยงเกลียค่ะ

고는 숨어. 어마. 우양사. 우. 시작할

Look at this, it's so big, I can't even take it out. It's so big, isn't it? It's so big.

cái nhau nhau nhỉ nhau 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 Cái nhau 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 nhau

อัคคะๆนี่ตะลงดาอัคคะ <coughs> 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 <coughs>

সিলেন্ডা না ইউপিএম আছে এত পেসার সাইড